สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel OhBIGz อีกแล้วนะครับผมก็มีปัญหาเน็ต True นิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าเน็ต True ไม่สามารถหยุดเราให้เป็นเทพสายเปย์ได้นะครับผมก็ตามที่บอกนะครับผมว่าแพ็คนี้เราจะมารีวิวเจ้าแพ็คนี้ครับผมแพ็คนี้เลยนะครับผมแพ็ค3 ปีเฉลิมฉลองครบรอบ 3 ปีของเกม Summoner War นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าบริษัทจะฉลองหรือว่าผู้เล่นฉลองนะครับผมเพราะว่าแพ็คเนี้ย2แพ็ครวมกันเนี่ยแพ็คหนึ่งมัน 3,500 อีกแพ็คหนึ่งเนี่ย 1,750 บาท ซึ่งไอ้2แพ็คเนี้ยรวมกันเนี่ย 5,000 กว่าบาทเลยนะฮะ ซึ่งแพงมากแต่ผมก็ได้รับการสนับสนุนจาก PowerPay นะครับผมก็เดี๋ยวจะมาเติม แล้วก็รีวิวให้ทุกคนดูแล้วกันว่ามันคุ้มไม่คุ้มอะไรยังไงนะครับผมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าไอ้แพ็คเนี้ยเท่าที่ผมลองดูนะครับผมไอ้แพ็คใหญ่ 3,500 เนี่ยจะมี Legend 2ใบเดวิมอน2ตัว หิน rune 2เม็ดแล้วก็หินมโน 500 แล้วก็ rune ส้ม 6 ดาวการันตีเนี่ยเลือกชนิด rune ได้อีก 4 เม็ดแล้วก็คริสตัลอีก 2,000 คริสตัลเนี่ยมันก็ลดตามจำนวนของที่มันแถมมานะฮะซึ่งผมยังลองมองดูแล้วนะว่ามันไม่ได้คือถามว่ามันคุ้มไหมมันคุ้มนะครับผมมันคุ้มกว่าแพ็คทั่วไปแพ็คเนี้ยมันคุ้มกว่าแพ็คทั่วไปที่มันมีให้เติมในเกมครับผมแต่ว่าถามว่ามันคุ้มไหมกับไอ้แพ็ค3ปีที่ผมรอคอยจริงๆผมหวังไว้เยอะกว่านี้นะฮะเพราะว่าของที่มันแถมเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะดีเดอะไรไปกว่าไอ้แพ็คที่ผมเคยรีวิวผ่านๆมาไอ้แพ็ค Legend ที่มันออกมาทุกๆครึ่งเดือนอะไรประมาณเนี้ยผมมองว่าแพ็คมันแบบพอๆกันเลยอ่ะคือถ้าจะเฉลิมฉลอง3ปีเนี่ยผมหวังอะไรที่มันเยอะๆมากกว่านี้เพราะว่าของมันแถมเยอะก็จริงใช่ป่ะแต่มันลดคริสตัลเหลือ 2,000 นะเห็นป่ะตามนั้นนะผมคือผมเนี่ยอยากจะรีวิวแบบตรงๆนะผมคือผมก็ไม่ได้อยากแค่แบบรีวิวแบบเวอร์วังอลังการแบบบอกให้ทุกคนแบบเติมสี่เติมสี่เติมสี่อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะคือถ้าของมันดีเนี่ยผมก็จะบอกดีของมันคุ้มผมก็จะบอกคุ้มแต่ถ้าว่าของมันไม่คุ้มของมันไม่ดีตามที่ผมคิดอะไรยังไงผมก็อยากจะบอกไปตรงๆนะฮะส่วนแพ็คเนี้ยถามว่าคุ้มไหมมันคุ้มถ้าจะเติมเงินนะครับผมแต่ว่าถามว่ามันสุดๆสำหรับการครบรอบ3ปีหรือเปล่าผมว่ามันแบบมัน basic มากเลยอ่ะไอ้2ชุดเนี้ยมันเหมือนแพ็คปกติเลยครับผมส่วนไอ้แพ็คข้างๆ 1,750 เนี่ยจะมีแสงมืด2ใบเดวิมอน1ตัวหิน rune อีก1แล้วก็ scroll แบบเลือกธาตุคือมันได้แค่7ใบใช่ป่ะแต่ว่าไอ้7ใบเนี้ยเราสามารถเลือกธาตุได้ใช่ป่ะก็คือมันไม่ได้แจก21ใบแต่ว่ามันแจกแค่7ใบเท่านั้นแล้วก็ rune 6ดาวสีชมพูฮีโร่ rune นะครับผมอีก4เม็ดแล้วก็คริสตัลอีก 1,000 เนี่ยแพ็คเนี้ยมันแบบมัน basic มันปกติทั้งคู่เลยเว้ยสำหรับราคา 1,700 กับ 3,500 เนี่ยมันไม่ได้แถมเวอร์วังอะไรเลยมันแค่แพ็คปกติที่มันออกมาให้กินตังเราอีกแล้วนะผมมาก็เดี๋ยวผมจะเติมแล้วมาเปิดให้ดูกันเลยละกันครับผมว่ามันเกลือไม่เกลือคุ้มไม่คุ้มอะไรยังไงเพราะว่าสำหรับคุ้มไม่คุ้มเกลือไม่เกลือเนี่ยมันก็ต้องวัดที่ของที่เราเปิดได้อยู่ดีใช่ไหมฮะบางคนแพ็คนี้อาจจะได้ตัวดีๆก็ไม่เกลือแต่ว่าถ้าได้จังนี้จังไรเนี่ยก็ยังไงก็เกลือครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะฝาก PowerPay เติมแป๊บหนึ่งแล้วกันนะผมซึ่งเติมเร็วมากใครที่คิดจะเติมเงินนะฮะแล้วอยากจะเติมถูกกว่าแพ็คที่เห็นในเกมอย่างแพ็ค 3,500 เนี่ยเราสามารถเติมได้ในราคา 3,100 กว่าบาทนะครับผมถ้าเติมกับ Power Pay กดที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับผมแล้วก็ inbox เข้าไปเดี๋ยวพี่เขาจะเติมให้ในประมาณ 2-3 นาทีนี้แหละตามนั้นนะครับผมก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเติมแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับผมมา โอเคครับผมก็ผ่านมาประมาณยังไม่ทันถึง 2-3 นาทีเลยนะครับผมก็ตอนนี้เติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม Power Pay นะใครคิดจะเติมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมแต่ว่าอย่าไปให้ ID กับ Password ใครสุ่ม4สุ่ม5นะครับผมเพราะว่าแม้กระทั่ง GM หรือว่าใครก็ตามเนี่ยจะไม่ขอ Password เราครับผมตามนั้นนะจะไม่ขอให้ ID กับ Password ของเราโอเคมาเดี๋ยวเรามาเข้ากันเลยดีกว่าลองมาดูนะครับผมว่าแพ็ค2แพ็คเนี่ยมันจะให้อะไรเราบ้างมาครับผมปุ๊บต้องกดอันนี้ใช่ไหมนี่ครับผมของรัวๆนะฮะบอกได้เลยก็จะกดรับมาก็คือมีแสงมืด2ใบแป๊บนึงนะขอดูคลิปอัดอยู่หรือเปล่า Stop Recording โอเคตอนนี้ยังอัดอยู่นะครับผมแล้วก็เดวิมอน1ตัว ตอนนี้มอนเรายังเต็มอยู่นะครับผมแล้วก็หินรีรู1เม็ดแล้วก็ scroll ธาตุลมไอ scroll ธาตุเนี่ยคือเราระบุได้ว่าเราจะเอาธาตุไฟธาตุน้ำหรือว่าธาตุลมนะครับผมส่วนผมเนี่ยบอกทาง Power Pay ไปว่าผมจะเอาธาตุลมนะฮะเขาก็จัดให้แล้วก็ rune ฮีโร่4เม็ดสีส้มเอ้ยไม่ใช่สีส้มอันนี้เป็นสีชมพูก่อนนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะผมเลือก rune EX ไปคือชนิด rune เนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะเอา rune Will rune Stun rune Swift หรือว่า rune EX ส่วนผมเนี่ยเลือก EX ไปนะฮะมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันฮึบมาตื่นเต้นนะครับผมคือต้องบอกเลยว่าฟาร์มเป็นเดือนก็ไม่ได้นะครับผมบางทีเนี่ย rune สีส้มฟาร์มเป็นเดือนก็ไม่ได้แต่ว่า rune สีชมพูเนี่ยอาจจะยังลุ้นไม่มากมา ไอ้เชี่ยเมยอี rune จังไรเม็ดแรกก็จังไรแล้วนะครับผมคือถ้าเป็น rune ช่อง2ช่อง4ช่อง6เนี่ยถ้าไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะขายทิ้งได้เลยครับผมขายได้เลยนะอย่างอีเม็ดเนี้ยขายทิ้งได้เลยครับผมโอ้โหงานหยาบมาก เอ้ยเม็ดล่างชี้ลงล่างแต่เป็น Attack ใช้ได้เฉพาะ Oracle โอ้โหแต่ก็ยังโอเคก็ยังติด speed มานะครับผมโอ้โหอีกแล้ว defense บวก22โอ้โหถือว่าโหดนะครับผมโหดฝัดรัดเฟียนะฮะ โอ้โหโอเคอีช่องนี้ก็ไม่สวยอ่ะไม่ติด speed ไม่ติด critical นะครับผมคือหลังๆเนี่ยเขาจะเน้นกันอยู่ประมาณ 2-3 ค่าคือที่สำคัญจริงๆเนี่ยคือ speed กับ critical rune ทุกช่องควรจะมีนะฮะโอเคถือว่าเกลือไปเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับแพ็ค rune นะฮะแพ็ค rune สีชมพูเนี่ยถือว่าเกลือไปแล้วแต่ไม่เป็นไรเราลุ้นสีส้มมากกว่าอยู่แล้วนะฮะมาเดวิมอนอีก1ตัวยังรับไม่ได้ไม่ใช่แล้วก็เพชร 1,000 scroll legend อีก2ใบแล้วก็เดวิมอนอีก2ตัวเรายังกดรับไม่ได้นะครับผมแล้วก็หินรี rune อีก2มโนอีก500แล้วก็หิน rune อันนี้นี่แหละที่เราจะมาลุ้นกันนะครับผมคือต้องบอกก่อนว่าหิน rune ส้มเนี่ยฟาร์มกันแบบเป็นเดือนๆก็ไม่ได้นะผมคราวนี้มันมาทีเดียว4เม็ดเลยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันได้โปรดครับผมนอกจากมอนจะหายากแล้ว rune สมัยนี้ก็หายากนะฮะมาเม็ดแรก เรามาลุ้นกันครับผม เดี๋ยวนี้เปิด rune กูยังต้องลุ้นนะฮะมาจัดไปครับผม โอ้โอเคครับผมถือว่ามันก็ไม่สวยหรอกแต่มันก็ยังโอเคอย่างน้อยก็มี speed นะฮะอย่างน้อยก็มี speed แต่จริงๆผมอยากได้ช่อง2ช่อง4ช่อง6ที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์มากกว่าหรือว่าช่อง2เป็น speed ก็ได้มาเม็ดต่อไปครับผม โอ้ยเป็น Attack เฮ้ยจริงๆช่องนี้ควรจะเป็น Crit Damage ครับผมถ้าไม่ใช่ Crit Damage ก็ควรจะเป็น HP หรือว่า Defense เพราะว่าถ้าเป็น Attack เนี่ยมันไม่ค่อยจะได้ใช้นะฮะบ้าจริงเอาละ โอ้ยมาไอช่องนี้อีกแล้วแล้วแถมไม่สวยด้วยนะไอ rune เม็ดเนี่ยไม่สวยครับผมไม่มี crit rate ไม่มี speed ไม่มี fucking thing อะไรเลยโอ้โห เหมือนเกลือว่ะผมว่าเกลือว่ะไม่มีเม็ดไหนดีเลยเว้ย4เม็ดไม่มีเม็ดไหนดีเลยอ่ะโอ้โหงานหยาบนะครับผมช่างมันไม่เป็นไรผมเติมเนี่ยผมอยากได้มอนอยู่แล้วแหละมา ย่าแค่ rune ก็หัวร้อนได้นะครับผมมาเดี๋ยวเก็บมอนก่อนโอ้โหทำไมมอนผมมันเกินมาเยอะขนาดนี้วะเนี่ยเดี๋ยวเก็บก่อน มาครับผมเดี๋ยวเราจะทำสูตรก่อนนะครับผมสูตรของหลอนนะครับผมสูตรของหลอนแห่งอันติคารูนะครับผมนั่นก็คือการขึ้น5ดาวแล้วก็เปิดมอนกันรัวๆนะครับผมมา อ๋อไป channel 12 ก่อนตอนนี้ใจคอผมไม่ค่อยจะดีเลยนะครับผมวันนี้เราจะมาเปิดแสงมืดกันเท่าไหร่นะเอาตามที่แพ็คมันมีก่อนละกันก็คือ Legend 2ใบแล้วก็แสงมืดรู้สึกว่าจะ2ใบแล้วก็ scroll ลมอีกประมาณ7ใบนะครับผมตามนั้นเลยนะฮะก็เดี๋ยวเรามาขึ้นมอน5ดาวกันก่อน มาตัวที่1ไป โอ้ทำไมเน็ตมันแหลกๆวะลาวไม่ค่อยจะดีนะครับผมเน็ตแหลกอย่างนี้แล้วก็หมูป่าตัวที่2ไป ไป แล้วก็ไอ้นี่ตัวที่3โอเค สูตรต้องมานะครับผมบอกได้เลยว่างานนี้สูตรต้องมาปุ๊บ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  โอเค รัวๆรัวๆกันไปหมดแล้วนะครับผมตอนนี้มา เรามาลั่นกันเลยด้วย scroll ลมกันก่อนขอบีดมองลมขอแพนด้าลมสาธุโอเคคนจริงไม่พูดเยอะนะครับผมไปเลย ยังไง โอ้ยค้างแต่ไม่ผ่านะครับผมตอนนี้กดอัดอยู่ป่าวะเนี่ยโอเคกดอัดอยู่นะครับผม อุ้ย โอ้ยพัดลมจริงๆพัดลมมันดีมากครับผมมันคือ5ดาวในร่าง4ดาวแต่ว่าพัดลมตัวที่20กว่าๆของ ID แล้วนะครับผมไม่เอา พัดลมไม่เอานะครับผมมีเยอะแล้วจริงๆโอ้โหดูท่าจะเกลือแล้วว่ะ scroll ลม ขออีกสักผ่านะ ขออีกสักผ่าได้ไหม อุ้ยค้างค้างโอ้โหค้างแต่ไม่ผ่าเอา โอ้เรียบร้อยครับผม โอ้ยใจคอไม่ดีเลยนะครับผมมาสกอร์แสงมืด2ใบไม่ว่าจะเป็น4ดาวหรือว่า5ดาวถือว่าโอเคหมด4ดาวก็โอเคแล้วนะผมแสงมืดเนี่ยมาพาหน่อยนะ1 2 3ใบแรกไม่มาว่ะ โอ้ย Fairy King ไม่ใช่ Fairy King Fairy ธรรมดานะผมตัวแจกอีบ้าเอ้ย โอ้ยนารูโตะไอ้บ้าเอ้ยอยากจะร้องไห้โอเคมา scroll legend ครับผมเป็นความหวังสุดท้ายแล้วนะผมอย่างที่ผมบอกนะผมว่าแพ็คเนี้ยมันจะเกลือไม่เกลือมันจะคุ้มไม่คุ้มเนี่ยมันอยู่ที่มอนที่เราได้เว้ยมันอยู่ที่มอนที่เราได้แล้วมอนที่ผมได้เนี่ยมันเกลือไปเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วเหลือแค่ความหวังสุดท้ายนั่นก็คือ scroll legend มาได้โปรดครับผมเทพเจ้าแห่งความซวยกูมอนซ้ำกูมอนว่าวมอนเกลือมาหลายรอบและหลาย stream และหมดเป็นหมื่นๆหลายหมื่นแล้วนะครับผมได้โปรดกราบละนะ นิ้วนำโชคครับผมมาใบแรกใบแรกได้โปรดครับผม
Kidding.
5 ดาวเฮ้ย เฮ้ยไอ เชี่ยเอ้ยแม่งโอ้ย โคตรเชี่ยเลยโอ้โห5 ดาว awake เนี่ยนะ โอ้ โห โอกาสได้5 ดาว awake แม่งน้อยยิ่งกว่า5 ดาวแท้นะเว้ยเฮ้ยโอ้โหฉลองใหม่ละมึงฉลอง3 ปีใหม่ละมึงยัดแค่โอ้ สุดยอดครับผมสุดยอดแห่งความซวยบรมมาซวยโคตรซวยนะฮะยัดแค่ขอตัวดีๆขอตัวดีๆ โอ้ โอ้ยมาเป็นอันดีนแสงทำไมเป็นอันดีนแสงล่ะลูกโอ้โหอันดีนแสงคุณว่ามันเป็นตัวฟรีอ่ะโอ้ยผ่ามาเป็นอันดีนแสงทำไมไม่เป็น Magic Knight หรือว่าเป็นลูกเต๋าวะเป็นอันดีนแสงไอ้บ้าเอ้ยมันคือตัวฟรีป่ะวะทำไมผมคุ้นๆมากเลยอะ ไหนอันดีนแสงมีอยู่ข้างล่างป่ะวะทำไมผมคุ้นหน้าอันดีนแสงมากเลยอะเหมือนคุ้นๆว่ามันเป็นตัวฟรีนะฮะนี่ไงนี่ไง โอ้ พามาอีกทีแม่งเสือกเป็นตัวแจกอีกอะโคตรเบื่อเลยว่ะ เฮ้ย ได้โปรดกูกราบละกูกราบละจริงๆโอ้โหลูกเต๋ามืด ไอ้เชี่ยเอ้ยทำไมไม่เป็นลูกเต๋าแสงวะลูกเต๋ามืดเนี่ยนะยังไม่เคยเห็นใครใช้เลยแต่ก็ลองดูครับผมมันอาจจะดีก็ได้นะฮะมันอาจจะดีก็ได้นะครับผม โอ้ อยากจะบ้าตายอยากจะบ้าตายนะครับผม เฮ้อแล้วไอ้แพ็คนี้นะผมมันมีกิจกรรมที่ว่าอะไรนะเติม scroll ส้มใช่ป่ะเติมแพ็ค750แล้วมันแถม scroll ส้ม1ใบมาขอสักหน่อยแล้วกันตอนนี้เรามีเพชรอยู่ประมาณ 3,400 นะครับผมทำไมเพชรเรามีน้อยจังวะทำไมเพชรเรามีน้อยจังอะอ๋อเรายังไม่ได้กดรับไอ้ตรงนี้ใช่ป่ะขอสักนิดสักหน่อยแล้วกันจัดไปนะครับผม ไหนๆมันก็แถมละทีละแพ็คแล้วกันใจเย็นๆนะครับผมใจเย็นทีละแพ็ค โอ้แม่งเฮ้ยอะไรจะซวยวะทำไมซวยจังวะฮะเฮ้ยบิ๊กทำไมมึงซวยจังวะ เหนื่อยวะบอกได้นะครับผมว่าเล่นเกมนี้ใจไม่แข็งจริงเนี่ยเล่นไม่สามารถเล่นได้นะครับผมเดี๋ยวกินมอนก่อนโอ้ทำไมกูซวยซวยซวยกว่านี้ก็ยากแล้วนะฮะ เอ้ามึงกินเถอะเกมมึงจะค้างเลยนักหนาเนี่ยโอ้ยแม่งเอ้ยทำไมไม่เป็นลูกเต๋าแสงวะ เป็นลูกเต๋ามืดลูกเต๋ามืดยังไม่เคยเห็นใครใช้เลยนะฮะ ยังไงทีเนี้ยจับกินก่อนแล้วกันมันจะได้มีมอนเอาไว้ burn เอาไว้เปิดกันนะครับผม แต่ถือถามว่าผ่าบ่อยไหมวันนี้ผ่าบ่อยนะฮะรู้สึกว่าเปิดตอนเน็ตหน่วงๆเนี่ยผ่าบ่อยกว่าปกตินะฮะอุ้ยแต่แม่งผ่า2ใบเลยอะเป็นเรื่องที่ Amazing มากๆนะผมสำหรับแสงมืดวันนี้เนี่ย2ใบผ่า2ใบติดเลยอะอุ้ยแต่ลูกเต๋าอะมึงมาเป็นลูกเต๋ามืดไอ้บ้าเฮ้ยถ้าเป็นลูกเต๋าแสงนะผมแบบวีดวายกระตู้วูแล้วอะยอมวิ่งรอบคอนโด10รอบเลยอะเดี๋ยวลองดูนะผมว่าผมจะเล่นอะไรกับมันได้บ้างไอ้ลูกเต๋ามืดเนี่ยมา ขอ5ดาวดีๆสักตัวเถอะนะได้โปรดครับผม ขอกูเฉลิมฉลองเลยเถอะไอ้แพ็ค3ปีเนี่ยจริงๆมา โอ้ กระตุกรัวๆนะผมตอนนี้ โอ้ค้างแล้วก็ไม่ผ่านะฮะ ค้างแล้วไม่ผ่าอย่าค้างกูเสียวนะฮะไม่ใช่อะไร มา โอ้ยเดดไนท์โว้ยเดดไนท์เดดไนท์ไม่เอาดิ เหลืออีก7ใบแล้ว เหลืออีก7ใบแล้วนะโว้ย มาหน่อย come on man come on โอ้ยไม่ผ่าเลยเหลืออีก4ใบแล้ว ย่า โอ้ ขออีกหนึ่งผ่านะ โอ้เรียบร้อยหมดไป ขออีกสักแพ็คหนึ่งแล้วกันมา โอ้โหทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะเพื่อนเพื่อนเอ๋ยเพื่อนเอ๋ย เพื่อนเอ๋ยกลายเป็นลำบากเพชรอีกแล้วนะครับผม ตอนแรกว่าจะไม่ลำบากเพชรแล้วว่ะ แม่ง เชี่ยมาก โอ้โหเราเพชรก็ไม่ผ่าเลยนะฮะ ผ่าหน่อยเพื่อน เพื่อน เฮ้ย เพื่อนนายไม่ทำกับเราอย่างนี้สิ โหแพ็ค11ใบจะไม่ผ่าเลยวะ Are you fucking kidding me? โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Kidding.
เป็นลิตรว่ะเป็นลิตรว่ะ โอ้ ขออีกหนึ่งผ่าแล้วกันแล้วจะพอแล้วขออีกหนึ่งผ่า แล้วจะพอแล้ว หวังว่าจะไม่หมดนะ 1,800 คริสตัลเนี่ยหนึ่งผ่าเนี่ย โอ้ หนึ่งผ่าเพื่อน โอ้โห ทำไมมึงขี้เหนียวจังวะโอเคช่างมันครับผมช่างมัน fuck you fuck you fuck you โอเคตามนั้นนะผมก็แพ็คนี้น่าจะเป็นแพ็คฉลองน่าจะเป็นแพ็คที่บริษัทผลิตออกมาเพื่อเฉลิมฉลองกันเองมากกว่านะผมก็สำหรับผมแล้วไอ้แพ็คนี้เป็นแพ็คเกลือครับผมไอโอดีนนะครับผมไตเตยกูนี่พังหมดแล้วนะฮะโอเคสำหรับใครที่อยากจะเติมนะผม Power Pay ได้เลยนะผมก็เติมกว่าถูกกว่าราคาเป็นจริงนะผมกดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะก็ขอที่อะไรล่ะขอใครที่เติมเนี่ยขอให้ทุกคนโชคดีได้ตัวที่หวังนะผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลากันไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจแล้วก็ Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อรับแจ้งเตือนข่าวสารเวลาผมลงคลิปอะไรต่างๆไงวันนี้ก็ลากันไปก่อนไงก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ <laughs> ลูกเต๋ามือ บ๊ายบายไปละบ๊ายบาย